เมื่อคนทั้งสาม ปรึกษาหารือตกลงกันได้แล้วพากันลงไปอยู่ที่เรือใหญ่ส่วนนาและไร่ผักก็จัดแจงให้เขาเช่า จัดการซื้อสินค้าให้เต็มระหว่างเรือ เมื่อถึงวันกำหนดล่องกรุงธนบุรี ก็เรียกคนแจวออกเรือล่องลงมาจนถึงฝั่งบางขุนพรหมฝั่งตะวันออกแห่งกรุงธนบุรี ได้เข้าจอดเรือเทียบท่าหน้าบ้านนายทองนางเพียร ซึ่งเป็นคนเคยอยู่เมืองเหนือมาก่อน เมื่อจอดเทียบเรือเสร็จก็จัดการขนถ่ายระบายสินค้าเมืองเหนือจนหมด แล้วจัดการซื้อสินค้าเมืองบางกอกบรรทุกเต็มเรือแล้วพากันออกเรือแจวขึ้นทางเหนือมุ่งไปยังเมืองกำแพงเพชร เมื่อเรือแจวไปถึงเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ ก็จัดการถ่ายเทสินค้าเรื่อยไปจนถึงเมืองกำแพงเพชรจนสินค้าหมดก็จัดการซื้อหาสินค้าเมืองเหนือใส่เรือล่องมาขายยังเมืองบางกอกอีกทำการค้าขายอยู่อย่างนี้เป็นเวลาเก้าเดือน เมื่อการค้าขายได้กำไรมากพอจึงได้เหมาช่างไม้สร้างเรือนแพสองหลังแฝดปักหลักที่ดินลงในถิ่นบางขุนพรหม อยู่เหนือบ้านนายทองนางเพียรขึ้นไปอีกสี่วาเศษ ที่สร้างนี้ก็เพราะนางงุดนั้นครรภ์แก่เต็มทีต้องหยุดพักคลอดบุตรที่บ้านปลูกใหม่บางขุนพรหมนี้ ครั้งถึงณวันพุธเดือนหกปีวอกพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า นางงุดปวดครรภ์จะคลอดบุตรครั้งได้ฤกษ์งามยามดี นางงุดก็คลอดบุตรเป็นชายที่ล่ำสัน หมู่ญาติมิตรก็ได้พากันมาดูแลบำรุงนางและลูก เมื่อเด็กนั้นเจริญวัยได้เดือนเศษ บรรดาญาติมิตรพากันมาสังเกตตรวจตราจับต้องดู ประคองทารกน้อยเชยชม บางคนลูบคลำถูกกระดูกแขนเห็นเป็นแกนกระดูกเป็นท่อนเดียวกัน ก็พากันเฉลียวใจโจทกันไปโจทกันมาครั้งช้อนทารกน้อยขึ้นวางบนขาเพื่อที่จะอาบน้ำ ก็เห็นปานดำที่กลางหลังอยู่หนึ่งดวงต่างคนต่างก็ทักท้วงกันไปพูดไปต่างๆนานาดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วแต่วินิจฉัยของแต่ละคน การทักทายหลายประการนี้ ทำความรำคาญใจให้แก่นางงุดผู้เป็นแม่ เกิดความไม่สบายใจนึกกลัวไปว่า วาสนาของตัวเองน้อยจะไม่สามารถเลี้ยงดูลูกให้สุขสบายไปตลอดฝั่งได้นางงุดจึงบอกกับบิดามารดาว่า ให้ช่วยสืบเสาะดูพระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดวัดไหน ที่มีดีเปรื่องปราดอยู่ในละแวกนี้ขอให้พาบุตรไปถวายเป็นลูกศิษย์ของท่านองค์นั้นด้วยเถิด นายทองนางเพียรจึงคิดได้ว่าหลวงพ่อแก้ววัดบางลำพูบน ทั้งหมดจึงพากันปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะนำเด็กน้อยไปฝากเป็นลูกหลวงของหลวงพ่อแก้ว พอได้เวลาก็พากันไปที่วัดในเวลาเย็นของวันนั้นเอง นางงุดอุ้มเบาะลูกอ่อน พาไปนอนแบเบาะไว้ที่มุมโบสถ์วัดบางลำพูหน้ากุฏิของพระอาจารย์แก้ว นายทองนางเพียรจึงได้ติดตามเดินหาพระอาจารย์แก้ว เมื่อพบพระอาจารย์กำลังกวาดลานวัดอยู่ทางทิศเหนือ นายทองและนางเพียรจึงทรุดตัวลงนั่งย่อๆแล้วเล่าถึงเหตุการณ์ที่มาวัดวันนี้แก่พระอาจารย์ ฝ่ายพระอาจารย์แก้วฟังคำนายทองนางเพียรแล้ว ก็ตรวจนิ้วมือนับดูรู้ฤกษ์งามยามตำราแล้วขึ้นกุฏิออกนั่งที่สำหรับรับแขกบ้านทันที ทางฝ่ายตาผลยายลานางงุดก็ประคองเบาะอุ้มบุตรน้อยขึ้นกุฏิทันทีแล้วต่างคนก็ต่างพากันเข้าไปกราบพระอาจารย์แก้ว พระอาจารย์แก้วเมื่อได้รับเด็กอ่อนไว้แล้ว ท่านก็ตรวจตราพิจารณาดูก็รู้ด้วยการพิจารณาว่าทารกคนนี้เป็นผู้มีปัญญาจะเป็นคนที่มีความเปรื่องปราดอาถรรพ์และจะเป็นคนที่กอบด้วยอิสริยยศ จะเป็นผู้ปราดแปลกกว่าคนอื่น นอกจากนั้นท่านยังได้ทำนายต่อไปว่า ทารกนี้จะเจริญมีชนมายุยิ่งยืนนาน เมื่อพระอาจารย์แก้วตรวจพิจารณาชะตาราตรีแล้ว จึงได้ผูกข้อมือแล้วท่านก็ฝากให้นางงุดช่วยเลี้ยงดูจนกว่าจะสามขวบโดยพระอาจารย์แก้วจะให้ค่าน้ำนมค่าข้าวตกปีละหนึ่งร้อยบาท ตาผลนางงุดพนมมือรับคานั้นแล้วก็กราบรับลูกแล้วอุ้มกลับบ้าน พออายุเด็กได้สามเดือนได้ทำการโกนผมไฟในเดือนเก้าปีวอกหลังจากทำพิธีโกนผมลูกชายเสร็จนางงุดก็ปรึกษาพ่อแม่เพื่อเตรียมร่องเรือทำการค้าจากเมืองเหนือไปบางกอกจากบางกอกไปเมืองเหนืออีกครั้ง จากการค้าขายในครั้งนี้ทำให้ผู้คนได้รู้จักครอบครัวนี้มากขึ้น อีกทั้งฐานะดีขึ้นเป็นลำดับ จึงได้ตัดสินใจละถิ่นฐานทางเมืองกำแพงเพชรลงมาจับจองซื้อที่ดินแถวเมืองพิจิตรแล้วปลูกบ้านตั้งถิ่นฐานปักหลักเสียที่เมืองพิจิตรนี้เองโดยปลูกคฤหสถานใหญ่โตแล้วได้ทำบุญให้ทานที่วัดใหญ่เมืองพิจิตรจึงมีความชอบชิดสนิทสนมกับท่านพระครูใหญ่วัดใหญ่นั้นพอสมควร มีธุระปราบปังอะไรก็ได้ไปมาหาสู่ท่าน ทายกแจกดีกาไม่ว่าการงานอะไรมาถึงแล้วไม่เคยที่จะอิดออดหรือชักช้าแต่อย่างใด ยินดีในการทำบุญกุศลเลยเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาพอสมควรในเมืองพิจิตร ท่านพระครูใหญ่วัดใหญ่ในเมืองพิจิตรนั้นว่ากันว่าท่านองค์นี้มีความรู้ในด้านวิชาอาคมวิชาฝ่ายนักเลงต่างๆเป็นที่เคารพยำเกรงของหมู่นักเลงแถบนั้นเป็นอย่างยิ่ง ท่านพระอาจารย์ใหญ่วัดใหญ่องค์นี้เชี่ยวชาญชำนาญรอบรู้คัมภีร์มูลประกรณ์ทั้งห้าคัมภีร์กล่าวได้ว่าขณะนั้นในเมืองพิจิตรจะหาใครเทียบเทียมท่านไม่ได้เลย ทางด้านครอบครัวของนางงุดนั้น เมื่อทำการค้าขายนานวันเข้า ก็มีกำไรงอกงามเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นที่นับหน้าถือตาของทั้งเมืองเหนือและเมืองใต้ จนกระทั่งถึงปีขาน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แผ่นดินของพระเจ้ากรุงธนบุรีได้สิ้นอำนาจลง เป็นที่เจ้าพระยาจักรีมหากษัตริย์ศึก ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชปราณดาภิเษกเปลี่ยนประถมบรมจักรีพระองค์แรก และทรงย้ายพระมหานคร ข้ามฝั่งตะวันออกแห่งกรุงธนบุรี มาตั้งอยู่ทางฝั่งกรุงเทพ เป็นคราวผลัดแผ่นดินใหม่ ทรงขนานพระนครใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร พระบรมราชนามาภิไธยว่า สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง กรุงเทพ ทรงแต่งตั้งเจ้าพระยาสุรศรีน้องชาย เป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้ามหาสุรสีหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทรงตั้งพระมเหสีเดิมเป็นสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ ทรงตั้งพระโอรสที่สี่อันมีพระชนพรรษาได้สิบหกพรรษา เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์เทเวศ ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าภาคิไนยราช กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขฝ่ายพระราชวังหลัง รับพระราชบัญชา ฝ่ายเด็กชายโตบุตรชายของนางงุด ซึ่งเกิดแต่เจ้าพระยาจักรีมหากษัตริย์ศึก ในสมัยที่เป็นขุนศึกที่ออกไปรบกับอาแซงุนกี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั้น ขณะนี้มีอายุได้เจ็ดขวบ บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้ว นางงุดจึงได้พาลูกชายเข้าไปถวายพระครูใหญ่เมืองพิจิตรให้เป็นศิษย์ร่ำเรียนหนังสือไทย หนังสือขอม และกิริยามารยาท ขนบธรรมเนียมการวัด การบ้าน การเมือง การโยธาการค้าขายต่างๆ